เป็นตัวของตัวเองจะไม่ต้องไปเหมือนใคร ฉันไม่ได้มีสองใจ ความรักดีๆไม่ได้มีทมไป ลองรักกันดูที่ยังไม่เป็นของใคร เพราะว่าฉันมันก็มีหัวใจเหมือนกับเขา ถึงแม้เดินดังบางเวลามันก็เหงา อยู่ตัวคนเดียวจนหัวใจเริ่มเหี่ยวเฉาอยากมีความรักมากกว่าเงินในกระเป๋า เป็นตัวของตัวเองจะไม่ต้องไปเหมือนใคร ฉันไม่ได้มีสองใจ ความรักดีๆไม่ได้มีทมไป ลองรักกันดูที่ยังไม่เป็นของใคร เพราะว่าฉันมันก็มีหัวใจเหมือนกับเขา ถึงแม้เดินดังบางเวลามันก็เหงา อยู่ตัวคนเดียวจนหัวใจเริ่มเหี่ยวเฉา อยากมีความรักมากกว่าเงินในกระเป๋าที่ฉันนั้นเจ็บและจำใจมันทรมานเกินไปหัวใจมันนันทพานผ่านไปรักให้คนอย่างเธอฉันภาวนาให้คนใหม่ให้มันได้ดีกว่าคนเดิม ฉันหาความสุขเข้ามาใส่และฉันให้เธอเป็นคนเติมไม่นานไม่นานก็ชิน ยอมรับในความเป็นจริงก็เหมือนต้นไม้ที่เริ่มจากดิน พี่เสื้อที่เริ่มจะปีนกูเดินมาไกลกับเบนจามินในวันไม่มีอะไรจะกิน เพื่อนกูก็พร้อมจะวีนกูพร้อมจะตายอย่างอัศวินเป็นตัวของตัวเองจะไม่ต้องไปเหมือนใคร ฉันไม่ได้มีสองใจ ความรักดีๆไม่ได้มีทมไป ลองรักกันดูที่ยังไม่เป็นของใคร เพราะว่าฉันมันก็มีหัวใจเหมือนกับเขา ถึงแม้เดินดังบางเวลามันก็เหงา อยู่ตัวคนเดียวจนหัวใจเริ่มเหี่ยวเฉาอยากมีความรักมากกว่าเงินในกระเป๋าตัวเองจะไม่ต้องไปเหมือนใคร ฉันไม่ได้มีสองใจ ความรักดีๆไม่ได้มีทมไป ลองรักกันดูที่ยังไม่เป็นของใคร เพราะว่าฉันมันก็มีหัวใจเหมือนกับเขา ถึงแม้เดินดังบางเวลามันก็เหงา อยู่ตัวคนเดียวจนหัวใจเริ่มเหี่ยวเฉาอยากมีความรักมากกว่าเงินในกระเป๋า
หัวใจฉันมีราคามากกว่าสิ่งใด ฉันเก็บเอาไว้ให้ใครสักคนมาดูแล ถ้าเธอสนใจ ช่วยรับเอามันไปไว้ได้ไหม เรื่องเก่าไปผ่านไป เรื่องอดีตเธออย่า อย่าเอาหัวใจของฉันไปเทียบกับใคร ไปเทียบกับใครต่อใครสงสารหัวใจที่เล่นกับไฟ ไปรักคนพอได้ไหม คนแบบเธอมันเทราคาความรักฉันน้อยไป อย่าได้เจอไม่ว่าวันนี้หรือว่าคน
เป็นตัวของตัวเองจะไม่ต้องไปเหมือนใคร ฉันไม่ได้มีสองใจ ความรักดีๆไม่ได้มีทมไป ลองรักกันดูที่ยังไม่เป็นของใคร เพราะว่าฉันมันก็มีหัวใจเหมือนกับเขา ถึงแม้เดินดังบางเวลามันก็เหงา อยู่ตัวคนเดียวจนหัวใจเริ่มเหี่ยวเฉาอยากมีความรักมากกว่าเงินในกระเป๋าตัวเองจะไม่ต้องไปเหมือนใคร ฉันไม่ได้มีสองใจ ความรักดีๆไม่ได้มีทมไป ลองรักกันดูที่ยังไม่เป็นของใคร เพราะว่าฉันมันก็มีหัวใจเหมือนกับเขา ถึงแม้เดินดังบางเวลามันก็เหงา อยู่ตัวคนเดียวจนหัวใจเริ่มเหี่ยวเฉาอยากมีความรักมากกว่าเงินในกระเป๋า
ผู้กัดเขียนน้ำหวง กัดเขียนน้ำหวงด้วย เก็บเก็บ
สวัสดีครับทุกคน